ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้ เจ้าคุณปู่ล่างานหนักเอา เจ้าคุณปู่ที่หาเงินจัก สิบล้านที่เป็นไดที่มันหมานบ่ ต้องหาได้ทั้งฟังทั้งหมดก็เจ้าพุทธว่าเสีย ทั้งโคราช เสียโคราช เจอครับ เสียขอนแก่นเป็นยังไง เสียโคราช เอาท่านผู้ชมเฮ้ย หอจกอน้ำสีรุ่งเรืองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ แข่งน้ำต้อนงานมหากาพย์ท้ายแต่สิบล้อมันนี้ ท้ายรถเจ้าของเมืองดูมันจวดจัดจวดจัดเจ้าวันโบ เจ้าแคปชนเนมาเจ้าวันโบเอาจวดจัดจวดจัดได้เบิกเงินเบิกคำบ่ พุดไปร้องให้ไปบ่เฮ้ยพุดไปดีใจ ก่อนฟังทั้งหมดปลาสามที่แล้วแล้วแล้ว สามที่แล้วแล้วฟังทั้งหมดโอ้ยแลน แล้วบริเวณนี้มันเกี่ยวน้ำลงเลยครับ ก่อนตะเวนกำลังตกดิน แลนขึ้นไปเทอยู่ทั้งทึ่งจวดจัดจวดจัดเนาะ ฟังทั้งนี้พุดเจ้านี่เสร็จภารกิจแล้วไปแล้วป๊อปปี้ใส่ได้ข้อหาคิวบ่ ตีไว้ที่หาคิว หาคิว แลนเมื่อละ สี่สิบห้าสิบเที่ยว สิได้ เมื่อละ พันกว่าคิวมันสิได้จังได ว่านนี่ก็ซ่อมรถแล้วภารกิจจะทำงานต่อ ที่โดดฟ้ามที่อ่านแผนไปแบบไรเอา โอ้ มวยแต่งทางอย่างเดียว เจ้าคุณปู่ หมัน บอกลูกแพ้หลานเนาะ สิเล่นไปใส่อีก โอ้ย ว่าเงินกันเนาะ เจ้าคุณปู่เจ้า ย่างขึ้นมาตักเทิงๆบนรักตะเตอยู่บน เอาจดจัดจดจัด เวียนครับ หอจกอน้ำสีรุ่งเรืองเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอฟซีเอาทุกคนสุขภาพแข็งแรงลำลำรวยเอา เฮ็ดงานก็ได้เงินบ่เฮ็ดก็บ่ได้แต่ว่าลูกน้องบ่เก่งก็จำว่าล่ะ ลูกน้องเก่งก็หอบเอาเงินครับ หนึ่งรถบ่ห่างบ่เพ่ก็รวยแล้ว รถเสียแต่ละเทียนี่เครื่องแสน เป็นแสนเครื่องแสน เพิ่มไปยักตากเอาสิได้ยักคิว ถ้ายืนก็บ่เที่ยงโอ้ย มาใน ว่าง ลูกน้องวางแผนบ่เป็นเสียเวลาครับแต่วางแผนเป็นก็ได้งาน การประคองตัวในแมคโครนี่ต้องประคองให้ได้ เพราะว่าถ้าประคองตัวได้มันสินิ่มนิ่มมันสิตักง่ายบ่โยกบ่เยก ผมก็ขับเป็นอยู่แต่ว่าก็บ่เก่งคือกันล่ะว่าแต่ว่าก็ แต่มันหัดตักอีหลีก็ เก่งแล้วก็ต้องประคองตัวให้ได้ ประคองตัวบ่ได้มันก็ควบคุมรถบ่ได้เลยครับ สามตัก สามตัก สี่ตักอ๋อ สี่ตัก ห้าตักเอา แล้ววันโง่แข็งแข็งประหยัดน้ำมัน เอา เอาสวัสดีครับตีไว้ที่ห้าคิวจะได้ไหม เสียเรียบไม่สองใน สายป่านกคุณสองว่าได้เจ็ดจุดห้า วัน